สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ วันอังคารนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อชอบเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ทุกท่านก่อนอื่นนะคะเจจะพาทุกคนไปดูวันที่สี่ว่าเข้าหรือหลุดเอาค่ะค่อยมาตามวันที่ห้าต่อเนาะพี่น้องว่าท่านจะเข้าชอบหรือไม่นะคะ ทุกคนว่าท่านจะตามต่อหรือไม่มาดูค่ะ วันที่สี่ใจให้เด่นเก้าและแปดนะคะ มาแปด หนึ่ง สอง หก เก้าสายวิ่งสายรูดมาเก้านะคะ ทุกคนจะจับคู่หลุดพี่น้องเก้า ห้า เก้า เจ็ดจับนะคะเก้า หกจงไว้เพิ่นออกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เด่นรอบบ่ายให้สี่และสามมาเจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้ามาเข้าเก้าของรอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่าย เรามาดูเลขเด่นประจำวันน่าลุ้นไหมเข้าไหมนะคะ รอบเช้ามาสองรอบบ่ายมาสองวันนี้เจ็ดหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเอาเอาไปลุ้นต่อนะพี่น้อง วันที่ห้านะคะ วันที่ห้าวันอังคาร หุ้นวันอังคารไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี อยากหยุดพักผ่อนก่อนก็หยุดได้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนคะขึ้นอยู่ดินอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ คนเฮามักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ห้านะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นไล่รอบเช้าจะได้อยู่ที่หกและห้าเรามาดูความน่าจะเป็นหก สาม หก หก แปด หก สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า ห้า หก ห้า สาม ห้า สอง ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สาม หก สาม ห้า สาม แปด สาม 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 เจ็ด สามสอง สองนะคะทุกคน สองหก สองห้า สองแปด สองเจ็ด สองศูนย์ สองเก้านะคะทุกท่านแล้วแต่ความชอบนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหกห้าสามสอง หกสาม หกสอง ห้าหกห้าสามห้าสอง สามกับสองรอบบ่ายสามหกสามห้าสามสองสองค่ะสองหกสองห้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันค่ะทุกคนแล้วแต่ความชอบค่ะมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นหกสามหกแปด ติดคู่เด่นหกสามสามหกนะคะห้าค่ะห้าสามห้าแปดติดคู่เด่นห้าสามสามห้า สามกับสองรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นสามสามสามแปดติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน สองค่ะสองสามสองแปด ติดคู่เด่นสองสามสามสอง นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะ ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี ก็ผ่านได้เลย สถิติกะมีเข่ามีหลุดนะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อจ้าเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ